สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาชี้เป้าของดีราคาถูกครับสำหรับคนที่ชอบเล่น badminton หรือ มีความนิยมชมชอบในกีฬาชนิดนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยคือกริปพันไม้แบต ในรุ่นวันนี้ที่ผมได้มาก็เอามารีวิวก็จะเป็นแบบมีรูระบายอากาศระบายเหงื่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งวัสดุก็จะเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นที่มีกระดูกงูเขาเรียกกระดูกงูนะครับที่จะเป็นสันๆลักษณะเนี้ย หลายคนอาจจะถนัดแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาจับแล้วมันจะค่อนข้างกระชับมือแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบ สำหรับพิกัดสำหรับสั่งซื้อก็เดี๋ยวแปะไว้ตรง คำบรรยายข้างใต้แล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับราคาถูกมาก มีหลายสีให้เลือกด้วยครับที่ Lazada นะครับนี่มันจะเป็นสันลักษณะนี้ และเดี๋ยวจะพันออกไปแล้วจะให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงส่วนตัวแล้วผมทดลองใช้กับ ไม้ ใช้กับแร็กเก็ตชุดเดิมมาก่อนแล้วครับก็ จับกระชับมือดี คือผมถนัดแบบนี้นะบางคนก็อาจจะชอบเรียบๆซึ่งแบบเรียบๆเขาก็มีจำหน่ายเช่นกันครับนี่ เมื่อเสร็จแล้วจะได้เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ถนัดมือไปอีกแบบ ราคาไม่แพงครับ 20-30 บาทโดยประมาณแล้วแต่ รุ่นแบบ ลองเข้าไปชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับสินค้าชิ้นต่อไปที่ผมจะนำมารีวิวสวัสดีครับ